มื้อนี้สิพามา กินอ่อมหน่อไม้ส้มพี่น้องแซ่บๆอ่อมหน่อไม้ส้มใส่เนื้อค่ะ แซ่บๆอร่อยอร่อยค่ะพี่น้องค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะวันนี้อ่อมใหม่ๆเลยพี่น้องหน่อไม้ส้มใหม่ๆค่ะหน่อไม้ส้มคั้นใหม่ๆเลย เอามาอ่อมมื้อนี้ค่ะแซ่บๆนำกันนะคะพี่น้อง อ่อมหน่อไม้ส้มค่ะร้อนๆเลยพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ อร่อยอร่อยค่ะมีลูกโดดพร้อมเด้อพี่น้อง อ่อมเนื้อค่ะอ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อแซ่บๆพี่น้องค่ะ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะมื้อนี้อ่อมเนื้อ แซ่บๆนำกันพี่น้องค่ะ กับข้าว ตอนเที่ยง มื้อนี้นะคะเนาะ อ่า หนึ่งสิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดพี่น้องเด้อ วิ่งเก้ากับศูนย์นะพี่น้อง สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดนี่ ได้มาลงให้หมู่ค่ะมื้อนี้เนาะในไลฟ์สดเนาะ ตัวนี้คือศูนย์เก้าสาม เก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อจัดไปค่ะรวยๆทุกคนเด้อ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆสิได้ มาแซ่บๆนำเฮาสิได้ซื้อนำเฮาพร้อมเนาะที่ อ่าบอก หวยพร้อมนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมจ้า